ทุกคนครับ ดังๆให้คุณเคนธีรเดช คุณกุลกิตติคุณ ตันสุหัส คุณเคนนครินทร์ และคุณคริสเบญจรงคกุล
ถ้าของ Devonte เนี่ยตัวที่ผมรู้สึกว่าสะดวกแล้วก็โดดเด่นสำหรับตัวผมเลยนะ ก็คือDaily Defense ซึ่งเป็น Day Cream เพราะว่าคือผมเนี่ยต้องทำงานทุกวันโดนแดด ตัวนี้ก็คือนอกจากบำรุงแล้วเนี่ยก็ยังกันแดดได้ด้วย SPF 50 ซึ่งอันเนี้ยเอาอยู่ แล้วก็ตัว Night Cream ซึ่ง คือบางทีเราก็เนี่ยเลิก4 ทุ่มกว่าจะถึงบ้านกว่าจะได้นอนก็บางทีรวมเที่ยงคืน มันก็ทำให้หน้าเราแบบมันทรุดโทรมได้Night Cream อันเนี้ยคือยังสามารถทำให้เราแบบว่าโอเค ช่างหน้าไม่ทักเอ้ยพี่หน้าโทรมไม่มีไม่มี
ส่วนตัวชอบตัวเซรั่มกับ night cream เพราะว่ารู้สึกว่าทากลางคืนปุ๊บตื่นมาเนี่ยหน้าจับอะไรบางยังลื่นอยู่อะไรเงี้ย
ส่วนตัวผมชอบทุกตัวเลยนะครับ ให้เลือกที่ชอบที่สุดอะผมมีอยู่ 2 ตัว ก็คือตัวเซรั่มกับ night cream ครับ เนื้อเซรั่มเขาเนี่ยซึมเร็ว ซึมเข้าสู่ผิวหน้าเร็ว แล้วมันจะช่วยลดเรื่องของริ้วรอยเวลาเรานอนดึก อย่างที่พี่เคนบอกว่าแต่งหน้าเนี่ย ช่างแต่งหน้าแต่งง่าย แต่งติดแต่งทน ส่วนตัว night cream เนี่ยกลิ่นมันหอมมากครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราทาไปแล้วเนี่ยตื่นเช้ามาหน้าเรามันจะดูแบบเด้งฟู มันไม่หมองคล้ำมันดูแบบนุ่มๆ มันจะดูผ่องๆอย่างเงี้ยครับ
ของ Devonte ที่ชอบมากนะครับแล้วที่เอามาใช้คือพวกซีรั่มปกติผมเป็นคนไม่ค่อยใช้ แต่พอมีซีรั่มมาเอ้ยเราก็ลองดูแล้วก็รู้สึกว่าเออมันเข้มข้นจริงๆ ตื่นขึ้นมาปุ๊บแล้วมันสดชื่น แล้วปกติเนี่ยใต้ตาผมจะคล้ำนิดหนึ่งอันนี้พอใช้ไปเรื่อยๆ ก็เริ่มดีขึ้น
แต่สำหรับผมเองเนี่ยที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นคนนี้ครับปรบมือต้อนรับไฮดี้บนเวทีครับรองอันดับ1มิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี 2022 นั่นเองนะครับผม ผู้ชายแบบไหนทำให้หัวใจเราละลาย
ไฮดี้ว่าเป็นผู้ชายที่ดูแลตัวเองดีค่ะ ช่างเลือกให้กับตัวเอง ทั้งผิวพรรณการแต่งกาย หรือว่าบุคลิกภาพอะไรเงี้ยไฮดี้ว่าการที่เขาเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ แต่ว่ายังดูแลตัวเองอยู่ดูแลคนรอบข้างได้ดีด้วยอย่างเงี้ยจะทำให้ผู้หญิงละลายได้ค่ะ
อันนะ หนุ่ม Devonte ต้องเป็นยังไง
ไฮดี้มองว่าเป็นคนที่ดูดีดูเด็ก จนใครๆก็เดายังไม่ถูกนี่แหละค่ะ เป็นผู้ชายของ DEVONTE MEN ก็เห็นได้เลยจากสี่ท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
จ้าปรบมือให้ไฮดี้ด้วยน่ารักมากเลย
อยากจะบอกประสบการณ์ส่วนตัวนิดนึงว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นพื้นฐานจริงๆเป็นคนที่ผิวโอเคอยู่แล้ว แล้วก็ทุกคนก็จะชมว่าเอ้ยทำไมผิวดีนะจริงๆเนี่ยพอจับไปที่หน้ามันจะมีความแบบสากมีความแห้งอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวเซรั่มกับตัว night cream เนี่ยใช้แล้วรู้สึกจริงๆว่าตื่นมาแล้วมันผิวมันลื่นขึ้นจริงครับ
ฝากผลิตภัณฑ์ Devonte ด้วยนะครับ ผมคิดว่าเป็นสกินแคร์ของผู้ชายที่มีความตั้งใจดีจริง ๆ ถ้าเราดูเรื่องของการวิจัยและพัฒนา มีความที่จะดูเรื่องความปลอดภัย มีความซื่อตรง แล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครได้ทดลองใช้นะครับน่าจะได้เห็นผลลัพธ์ที่ดีนะครับ
ก็อยากให้ลองเปิดใจดูครับ เพราะว่าผมเนี่ยแต่ก่อนก็ไม่ใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้เหมือนกัน เพราะผมเป็นคนผิวแพ้ง่าย จนวันหนึ่งมาเจอกับ Devonte แล้วพอใช้แล้วสรุปว่ามันดีจริงครับ จนทุกวันนี้ก็ยังใช้ตลอดใช้หมดไปหลายเซตแล้วครับ
ก็ผมเชื่อครับอย่างที่คุณไฮดี้บอกครับ ผู้หญิงเขาสังเกตได้ครับ ยิ่งเรามีความมั่นใจในสิ่งที่เราชอบหรือเราทำเท่าไหร่ ผู้หญิงก็อาจจะตกหลุมรักเราได้ง่ายขึ้นครับ
ไม่แปลกใจทำไมเลือกสี่คนนี้เปิดมือดังทั้งทุกคนบนเวทีด้วยนะครับ และนี่แหละครับคือ DEVONTE MEN ของเรานะฮะ